สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และเราก็อยู่กับการพยากรณ์ช่วงวันที่ 23 สิงหาคมถึงวันที่ 2 กันยายน 2564 ตามราศีนะครับ ซึ่งณคลิปนี้วันนี้เราก็อยู่กับราศีสิงห์แล้วก็ราศีกันนั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าคนทั้งสองราศีนี้จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง ไล่ไปตามแต่ละราศีนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะมาคุยกันเป็นเฉพาะเจาะจงว่าชาวราศีสิงห์จะเจออะไร ชาวราศีกันจะเจออะไร ก็ขอให้ทุกคนไปดูคลิปภาพรวมของการพยากรณ์ช่วงเดือนสิงหาคมก่อนนะครับ มันจะมีช่วงนี้อยู่ด้วยก็คือช่วงวันที่ 23 สิงหาคมถึง 2 กันยายนแบบเป็นภาพรวมก็คือคลิปหมายเลข 5 นะครับ ก็ ถ้าหากเราไปดูคลิปนั้นมาก่อน เราก็จะมีความรู้พื้นฐานว่าณสถานการณ์โดยรวมที่ทุกคนจะเจอเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น และเราค่อย มาดูกันว่าเราเป็นส่วนใดในเหตุการณ์นั้น เหตุการณ์ที่มันจะต้องเกิดในโชคชะตาเนี้ย มันจะมาเกิดกับเรื่องอะไรของเรานั่นเองนะครับ อ่ะ ไปดูกันมาแล้วเนาะ เราก็มาเริ่มกันดีกว่า เริ่มที่ชาวราศีสิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์นั้น สิ่งที่จะเจอเรามาดูกันก่อน ณดาวณ ภพตนุหรือภพตัวเองเนี่ย ณตรงราศีสิงห์เลยเนี่ย มีทั้งดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวเกต ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีแค่นั้น มันยังได้รับการส่งผลมาจาก ดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนปัตตนีอีกต่างหากอยู่ราศีกุมเนี่ย มันอยู่ตรงข้ามกันมันส่งผลถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มแรกเลยก็คือตัวเรานั้นอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดของเราสักหน่อย เรื่องเกี่ยวกับความรักอะไรพวกนี้อาจจะเข้ามามีผลได้ ซึ่ง สิ่งที่น่าจะต้องเตือนทั้งจุดที่ดีจุดที่เสียหายเนี่ย คือเราจะต้องระวังเรื่องคำแนะนำจากคนใกล้ชิดของเรา เขาจะมาบอกเราโดยที่เราไม่ต้องไปขอ ไม่ต้องไปถามอะไรประมาณนี้ หรือเราอาจจะไปถามเองก็ได้ แต่คำแนะนำจากพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย มันจะไม่เป็นไปตามนั้น ไม่ใช่ว่า เขาโกหกหรืออะไรแต่ว่ามัน จะเกิดเรื่องที่เกินความคาดหมายจากคำแนะนำจากคนเหล่านั้นไป เพราะฉะนั้น เราจะต้องจำเป็นจะต้องระวังไว้นิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับผลประโยชน์หรือการได้รับโอกาสมาทำเรื่องอะไรต่างๆยิ่งถ้าหากเป็นคำแนะนำเนี่ยอาจจะนำพาเราไปสู่ความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจเรื่องนี้ มันจะมาถึงตัวเราโดยที่เราไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรเลย นะครับระวังเอาไว้ นี่ก็เป็นเรื่องหลักๆของชาวราศีสิงห์นะครับ เรามาดูรายละเอียดของชาวราศีสิงห์เพิ่มเติมกันสักหน่อยดีกว่า การเงินของชาวราศีสิงห์นั้น มีดาวพุธและดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงิน ซึ่ง ดาวพุธและดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในเรือนการเงินนั้นเนี่ย ถ้าเดิมทีมันมีแค่2ดวงนี้เนี่ยมันก็คงจะดีอยู่ แต่ปัญหาของมันคือมันเป็นตรีโกณเราเห็นสี่เหลี่ยมเราเห็นสามเหลี่ยมสีเขียวนั่นไหม มันไม่ได้มีแค่ดาวพุธกับดาวศุกร์ดาวพุธศุกร์รวมกันคู่ธาตุเนี่ยพื้นฐานดีอยู่แล้วแต่พอมันได้รับตรีโกณมีราหูกับเสาร์เข้ามาผสมร่วมด้วยยิ่งดาวเสาร์เนี่ยเดินวิปริตเดินมนอีกต่างหากเพราะฉะนั้นการเงินของเราเนี่ย จะได้รับอิทธิพล จากการงานเข้ามาเบียดบัง รวมถึง เรื่องของศัตรูที่จะเข้ามาขัดขวางเราในเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินของเราเนี่ยจะต้องระวังเหตุทั้งสองอย่างนี้เนี่ยที่จะ นำพาเราไปสู่ความเสียหาย เช่นถูกยั่วยุให้ไป หยิบจับฉกฉวยอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายได้ซึ่งก็สอดคล้องว่าเราจะได้รับคำแนะนำที่พาเราไปสู่ความเสียหายจากตอนต้นด้วยเช่นเดียวกันเรื่องเงินก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้นะครับอย่าพึ่ง โลภอย่าพึ่งอะไรพวกนี้เราอาจจะไม่ใช่คนโลภแต่ ถ้าหากเราถูก ยุยงหรือถูกชักนำให้โลภเราก็อย่าหลงไปตามนั้นด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อมาการงานของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร การงานนั้นมีดาวราหู ดาวราหูเนี่ยพื้นฐานทำงานแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดีอยู่แล้ว แต่ ดาวราหูก็เป็นอีกหนึ่งดวงเช่นเดียวกันที่อยู่ในตรีโกณที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นการงานอาจจะสร้างปัญหาให้แก่การเงินหรือ ในเชิงของการงานก็ตอบได้เช่นเดียวกันว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเม็ดเงินเม็ดหน่วยในการงานของเราได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ เราก็จะต้อง ลงมือกระทำงานของตัวเองอย่างไม่เห็นแก่ตัวและแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ ถ้าหากเราทำไปตามนั้นมันจะเป็นการแก้เคล็ดแก้ไขสิ่งที่ เราควรจะต้องเจอให้มันลดหลั่น เป็น เรื่องราวของคนอื่น และเราไปแก้ไขปัญหาให้เขาได้มันก็จะทำให้เป็นการฟาดเคราะห์ไปชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่งั้นเนี่ยการงานของเราอาจจะมี ศัตรูมาทำร้ายหรือมีปัญหาเรื่อง เม็ดเงินอะไรพวกนี้ได้นะครับ มีการเจรจาที่ตกลงกันไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่คิดถึงผลประโยชน์อะไรต่างๆของตัวเอง มันก็จะตกลงกันได้นั่นเองนะครับ การงานก็เป็นเช่นนี้ ส่วนความรักนี้ เป็นสิ่งที่จะต้องคอยบอกย้ำเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งในเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์เนาะว่า คำแนะนำจากคนที่เรารักเนี่ย อาจจะเชื่อถือได้ยากสักหน่อย มันไม่ใช่ว่ามันไม่น่าเชื่อนะมันจะดูน่าเชื่อด้วยซ้ำแต่ ด้วยความที่ดาวมันเดินวิปริตเนี่ยมันก็จะทำให้ เหตุและผลของมันนะไม่เป็นไปตามนั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะพูดจะคุยอะไรกันถ้าหากมันเป็นเรื่องสำคัญก็อย่างน้อยก็ขอให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อน แล้วเราค่อยว่ากัน สำหรับเรื่องในอนาคตกับคนที่เรารักนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูชาวราศีกันกันดีกว่านะครับ ชาวราศีกันนั้น มีดาวพุธและดาวศุกร์อยู่ในเรือนตนุเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านับแค่ตัวเอง เรียกได้ว่าดีแน่นอน เป็น สถานการณ์ที่เราจะต้องไปอยู่กับคนหมู่มาก และเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมในหมู่พวกเขา แต่แน่นอนว่าการเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมในคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย มัน เป็นดาบสองคมว่า มันก็จะมีคนที่ไม่ใช่คนกลุ่มนี้เมื่อมีคนชอบมากก็จะมีคนเกลียดมากแต่ถ้าหากเราอยู่กับคนที่ชอบเราเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาหรอก เฉพาะตัวเราน่ะมันเป็นแบบนี้ แต่แน่นอนเราก็บอกกันไปแล้วว่า เรื่องที่เราพยากรณ์เกี่ยวกับดาวพุธกับดาวศุกร์นั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2ดวงนี้อย่างเดียวมันได้รับอิทธิพลมาจากตรีโกณตรงราศีพฤษภกับราศีมังกรด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดาวราหูกับดาวเสาร์ที่เดินวิปริตนั้นมองข้ามไม่ได้เลย แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกเอง มันเป็นสิ่งที่เราหลบเลี่ยงได้ มันเป็นสิ่งที่เราระวังได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังอะไร เราต้องระวังความใจใหญ่เกินไป เราจะต้องระวังความห้าวเป้งของตัวเอง ความใจถึงของตัวเอง เรื่องราวเหล่านี้นำเราไปสู่ความเสียหายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ใจเย็นๆ เข้ากับคนให้ได้ทุกประเภท แล้วอย่าไป ห้าว อย่าไปใจถึงมากนัก นี่ก็คือสิ่งที่จะหลบเลี่ยงความเป็นก๊กโจรแตก ก๊กโจรแตกนี่คือความเสียหายจนถึง ความยากลำบากได้ เพราะว่า มัน เวลาก๊กโจรดีมันก็ดีสุดขีด แต่พอมันแตกคอกันเนี่ย มันก็ห้ำหั่นกันเอง เสียหายมากๆ เพราะฉะนั้นเราเลือกได้ก็เลือกในทางที่ปลอดภัยดีกว่านะครับ เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้สำหรับชาวราศีกันเนาะ เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมของชาวราศีกันกันสักหน่อยดีกว่า เรื่องการงานของชาวราศีกันนั้น ในเรือนกัมมะ อ้าว ไม่มีดาว เรามาดูเจ้าเรือนเกษตรบดีกัน เจ้าเรือนเกษตรบดีของ เรือนกัมมะนั้นก็คือดาวพุธ ซึ่งดาวพุธตอนนี้อยู่ที่เรือนตนุ เรียกได้ว่าดาวพุธทับลัคอยู่ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ งานวิ่งเข้าหาเรา เราได้ลงมือทำงาน เป็นเรื่องหลักของเราในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากอะไรที่มันเป็นเงื่อนไขในการทำงานนั้น เราลงมือทำก็จะเป็นสิ่งที่เข้ากับเรามากที่สุด แต่การไปช่วยเหลือคนอื่นหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ใช่กิจของเรา ไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราก็หลบเลี่ยงได้ เพราะว่า เราก็บอกกันแล้วว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ได้เลือกทำเองเนี่ย เราอาจจะต้องระวังไว้สักหน่อยว่ามันจะเหนี่ยวนำเราไปสู่จุดที่ แย่กว่าที่เราคิด แต่ถ้าหากเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจเอง โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องงานนั้นกลับกันเลยมันจะดีได้นะครับ แต่ก็เรียกได้ว่า ไม่ได้เป็นส่วนที่ดี 100% หรือเสีย 100% พื้นฐานของการที่เราจะต้องใช้ชีวิตแบบ ได้อย่างเสียอย่างเก็บอย่างหนึ่งพยายามหลบเลี่ยง เก็บข้อดีหลบเลี่ยงข้อเสียเนี่ย มันเป็นไปได้ยากถ้าหากเราใช้ชีวิตแบบ ทั่วไปไม่ได้ประคองสติตลอดเวลาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าคำพูดของเรา จะชวนให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ง่าย เพราะว่าถ้าหากเราไม่คิดดีๆเนี่ยคำพูดธรรมดาของคนคนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นการกวนตีนคนคนอื่นได้ ซึ่งเราบอกแล้วว่าอะไรที่มันดูห้าวเกินไปหรือมีความใจถึงเกินไป มันจะนำเราไปสู่ความเสียหาย เพราะฉะนั้นคำพูดธรรมดาที่ไม่คิด ไม่ได้คิดไตร่ตรองมากๆมันก็อาจจะถูกเข้าใจผิดได้เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นนะครับ วิธีแก้ไขก็คือเราจะต้องใจเย็นๆ คือที่เราพูดให้ใจเย็นๆนี่คือมันใจเย็นได้จริงๆนะถ้าหากเราควบคุมได้เพราะว่าพุธศุกร์อยู่รวมกันเนี่ยเราเป็นดั่งสายน้ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นควบคุมมันให้ได้นะครับและการงานก็จะดี ต่อมาเรามาดูความรักของชาวราศีกันย์ ความรักของชาวราศีกันนั้นตอนนี้ยังไม่มีดาวอยู่ในเรือนปัตตนิ เรามาดูเจ้าเรือนปัตตนิกันว่าไปอยู่ที่ไหน ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนนั้นจรไปอยู่ใน ภพอริโอ้เรียกได้ว่าตกอริ เจอกับแก๊งดาวอาทิตย์อังคารแล้วก็เกต เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่ครองของเราที่คอยให้ความแนะนำ หรือว่า มีความรู้ความเชี่ยวชาญนั้นเนี่ย จะให้คำปรึกษาเรื่องทั่วไป ไม่ค่อยได้ แต่สามารถให้คำปรึกษาในเรื่องที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะทางได้อย่างดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น การคุยในเรื่องที่มันเป็นปกติ เรื่องที่มันเป็นปกติคือเรื่องที่มันไม่เฉพาะทางเช่น ผลประโยชน์ เช่น ทำสิ่งนั้นดีไหมทำสิ่งนี้ได้ไหมหลักการเหตุผลอะไรพวกนี้ สิ่งเหล่านี้เราอาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดได้แต่ถ้าหากเป็นเรื่องราวเฉพาะทางเช่น เราถามเรื่องยากับเภสัชหรือเราถามเรื่องสร้างตึกกับวิศวกร อย่างนี้ ข้อมูลพวกนั้นจะไม่ผิดพลาด นะครับ สิ่งที่มันคอยเตือนกันมาตลอดเนี่ยก็คือ บางครั้งเราอาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดจากคนนู้นคนนี้คนนั้นได้ ซึ่งมันทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ เราก็เลยต้องคอยเตือนเสมอว่าเฮ้ย ช่วงนี้คำพูดของใครเชื่อถือได้คำพูดของใครเชื่อถือไม่ได้ เราจะได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องและตัดสินใจในช่วงเวลาที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ สำหรับชาวราศีกันก็ประมาณนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ชาวราศีสิงห์และชาวราศีกันของวันที่ 23 สิงหาคมถึงวันที่ 2 กันยายนนะครับ ใครมีเรื่องราวอะไร มาบอกมาเล่ากันฟังก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ใน ช่องทางทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติพร้อมทั้งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้นะครับจะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันนะครับ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ